大家好 สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ที่ใช้ตั้งคำถามในภาษาจีนกันค่ะ มีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย 为什么为什么为什么 แปลว่า ทำไม ตัวอย่างประโยคนะคะ 你为什么想学中文？你为什么想学中文？你 แปลว่าคุณ 为什么 ทำไม 想 อยาก 学 เรียน 中文 ภาษาจีน 你为什么想学中文？ทำไมคุณอยากเรียนภาษาจีน 什么什么什么 แปลว่าอะไร ตัวอย่างเช่น 这是什么？这是什么？这 แปลว่านี่ 是 คือ 什么 อะไร 这是什么？นี่คืออะไร คำต่อไป 什么时候什么时候什么时候 แปลว่า เมื่อไหร่ ตัวอย่างประโยค 你什么时候回家？你什么时候回家？你 แปลว่าคุณ 什么时候 แปลว่าเมื่อไหร่ 回 แปลว่ากลับ 家 บ้าน 回家 กลับบ้าน 你什么时候回家？คุณจะกลับบ้านเมื่อไหร่ คำต่อไป 吗吗吗 แปลว่าไหม ตัวอย่างประโยค 你有空吗？你有空吗？你 แปลว่าคุณ 有 มี 空 แปลว่าว่าง หรือว่าเวลาว่าง 吗 ไหม คุณมีเวลาว่างไหม 你有空吗？คุณว่างไหม คำต่อไป 了吗了吗了吗 แล้วยัง หรือยัง ตัวอย่างเช่น 吃饭了吗？吃饭了吗？吃 แปลว่ากิน 饭 ข้าว 吃饭 กินข้าว 了吗 แปลว่า หรือยัง แล้วยัง 吃饭了吗 กินข้าวหรือยัง คำต่อไป 谁谁 谁 แปลว่าใคร ตัวอย่างประโยคเช่น 他是谁他是谁他 แปลว่าเขา 是 คือ หรือว่าเป็น 谁 ใคร 他是谁 เขาเป็นใคร ต่อไป 怎么怎么怎么 แปลว่ายังไง หรือว่าอย่างไร ตัวอย่างประโยคของคำนี้ก็อย่างเช่น 你怎么知道你怎么知道你 แปลว่าคุณ 怎么 ยังไง 知道 รู้ 你怎么知道 แปลว่าคุณรู้ได้ยังไง คำต่อไป 怎么样怎么样怎么样 แปลว่ายังไงบ้าง หรือว่าอย่างไรบ้าง ตัวอย่างประโยคเช่น 你最近怎么样你最近怎么样你 แปลว่าคุณ 最近 ช่วงนี้ 怎么样 เป็นยังไงบ้าง 你最近怎么样 ช่วงนี้คุณเป็นยังไงบ้าง คำต่อไป 哪哪哪 แปลว่าไหน ตัวอย่างประโยคของคำนี้ก็อย่างเช่น 你喜欢哪个你喜欢哪个你 แปลว่าคุณ 喜欢 ชอบ 哪 ไหน 个 อัน 哪个 อันไหน 你喜欢哪个 คุณชอบอันไหน คำต่อไป 哪里 หรือว่า 哪儿哪里哪儿哪里 หรือว่า 哪儿 แปลว่าที่ไหน ตัวอย่างของคำนี้ เช่น 你想去哪里你 แปลว่าคุณ 想 อยาก 去 ไป 哪里 ที่ไหน 你想去哪里 คุณอยากไปที่ไหน คำต่อไป 多少多少多少 แปลว่าเท่าไหร่ เช่น 你要多少你要多少你 แปลว่าคุณ 要 แปลว่าต้องการ 多少 เท่าไหร่ 你要多少 คุณต้องการเท่าไหร่ ต่อไปคำว่า 多多 多 แปลว่าแค่ไหน หรือว่าขนาดไหน ตัวอย่างประโยคเช่น 你有多高？你有多高？你 แปลว่าคุณ 有 มี 多 เท่าไหร่ หรือว่าขนาดไหน 高 สูง คุณมีความสูงขนาดไหน 你有多高 ก็จะแปลว่าคุณสูงขนาดไหน หรือว่าคุณสูงเท่าไหร่นั่นแหละ ต่อไปคำว่า 多长时间 หรือว่า 多久多长时间多久多长时间 หรือว่า 多久 แปลว่า นานแค่ไหน คำว่า 多长时间 เนี่ย แปลว่า เวลายาวนานแค่ไหน 多 แปลว่าแค่ไหน 长时间 แปลว่าเวลายาวนาน ส่วนอีกคำหนึ่ง 多久 多 เนี่ยแปลว่าแค่ไหน 久 แปลว่านาน 多久 ก็คือนานแค่ไหน สองคำนี้ต่างก็ใช้ถามระยะเวลาได้เหมือนกัน ตัวอย่างประโยคนะคะ 你感冒多长时间了？你感冒多长时间了？你 แปลว่าคุณ 感冒 เป็นหวัด 多长时间 นานแค่ไหน 了 แล้ว 你感冒多长时间了 คุณเป็นหวัดมานานแค่ไหนแล้ว หรืออีกตัวอย่างหนึ่ง 你学多久了？你学多久了？你 แปลว่าคุณ 学 เรียน 多久 นานแค่ไหน 了 แล้ว 你学多久了 แปลว่าคุณเรียนมานานแค่ไหนแล้ว คำต่อไป 几 几 几 แปลว่ากี่ ตัวอย่างประโยคของคำนี้นะคะ เช่น 现在几点了？现在几点了？现在 แปลว่าตอนนี้ 几 แปลว่ากี่ 点 โมง 了 แล้ว 现在几点了？ตอนนี้กี่โมงแล้ว